ฟังเพลิน Learn Around Saisawan Podcast โดยสายสวรรค์ขยันยิ่ง สวัสดีค่ะ ฟังเพลิน Learn Around วันนี้จะชวนคุยเรื่องของบุคลิกภาพ 3 แบบ เพื่อการรู้จักตัวเองและผู้อื่นค่ะ บุคลิกภาพ 3 แบบนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้วก็คุ้นหูหรือรู้จักอยู่แล้วนะคะ ว่าหมายถึงคนประเภทที่เป็นบุคลิก introvert extrovert และมีประเภทที่ 3 คือ ambivert ค่ะ เรื่องนี้มีที่มาก็คือว่าเป็นทฤษฎีบุคลิกภาพของคาร์ล จุง ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาชาวสวิสค่ะ เขาได้ศึกษาและพัฒนาทฤษฎีจิตวิทยาแบบวิเคราะห์ เชื่อว่าจิตใต้สำนึกจะทำหน้าที่บันทึกความทรงจำ แรงกระตุ้นทั้งหลายเอาไว้ และทำหน้าที่ถ่ายทอดสิ่งที่จิตใต้สำนึกเก็บสะสมไว้ เช่นเรื่องราวในอดีตที่น่าตื่นเต้นของมนุษย์ เขาจึงแบ่งบุคลิกภาพของมนุษย์ออกเป็น3ประเภทดังกล่าวค่ะ ทีนี้มีคนขยายความให้เราเข้าใจง่ายๆอีกเยอะเลยนะคะ ขออนุญาตสรุปให้ฟังว่า ประเภทแรกบุคลิกแบบ introvert นั้นเป็นอย่างไร หมายถึงคนที่มีลักษณะขี้อายอะค่ะ บางทีก็อาจจะไม่ได้ขี้อายมากเท่าไหร่นัก แต่เงียบๆ นิ่งๆ หรือบางคนออกจะแนวดื้อรั้นซะด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เรามักจะเห็นคนที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert นั้นน่ะ จะชอบเก็บตัว ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็น introvert นั้นจะเข้าสังคมร่วมกับคนอื่นไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าคนประเภทนี้จะค่อนข้างใช้พลังงานในการเข้าสังคมมากเป็นพิเศษ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่โดยเนื้อแท้แล้วเนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง บุคลิกก็ดูเข้าถึงได้ยาก มักจะชอบอยู่คนเดียว หรือว่ามีเพื่อนสนิทก็เพื่อนสนิทกลุ่มเล็กๆเดิมๆเท่านั้น ค่อนข้างจะเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตยาก คือไว้ใจคนยากอะค่ะ ดังนั้นใครที่เจาะเข้าไปในโลกของคนที่เป็น introvert ได้เนี่ย ก็จะเป็นเพื่อนกันค่อนข้างจะยาวนานเลยทีเดียว แล้วก็จะค่อนข้างไว้วางใจมั่นคง รักกันตายไปเลยอะนะคะ แบบนี้ คือถ้าเกิดว่า introvert ออกสังคม ไม่ใช่ออกไม่ได้ แต่ว่าเขาอาจจะค่อนข้างตื่นเต้นนิดหน่อย กดดัน หรือค่อนข้างเครียดด้วยซ้ำนะคะถ้าต้องออกงานไปงานเลี้ยงสังสรรค์ไปประชุมสัมมนาไปเวทีสาธารณะอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าไปไม่ได้ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่นะคะ คือถ้าให้อยู่เงียบๆ อยู่ในที่ตั้งของตัวเองเนี่ยสบายมาก แต่ว่าพอออกงานปุ๊บจะค่อนข้างกดดันเล็กน้อย มีตื่นเต้นบ้าง และยิ่งจะตื่นเต้นหนักมาก ถ้าเกิดว่าจะต้องเป็นคนที่ขึ้นไป พูดในเวทีนั้น หรือต้องนำเสนอ หรือต้องบรรยาย หรือต้องไปเป็นผู้พูดในที่สาธารณะต่างๆ แบบนี้ค่ะ เราจะสังเกตได้เลยนะคะ คือจากที่หนิงเป็นวิทยากรในเรื่องเกี่ยวกับการพูดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคนสาย introvert เนี่ย ก็จะต้องปลุกพลังเขาเยอะหน่อยอะค่ะ ว่าเขาสามารถทำได้ แต่ว่าต้องฝึกอะไรบ้างนะคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ นี่ก็คือคนที่เป็น introvert นะคะ ถ้าเกิดว่าให้คนกลุ่มนี้เลือกระหว่างการทำงานกับกลุ่มคนเยอะๆ องค์กรใหญ่ๆ ที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนมากหน้าหลายตา กับเลือกทำงานคนเดียวเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะขอเลือกทำงานคนเดียวนะคะ จะมีสมาธิในการทำงานที่ดีกว่า แล้วก็อาจจะทำงานได้มีความสุขกว่า และเขาก็มักจะชอบชาร์จพลังให้กับตัวเอง ด้วยการอยู่กับตัวเองมากกว่าเข้าสังคมกับผู้คนเยอะๆ นี่ก็คือบางส่วนนะคะของบุคลิกภาพประเภทแรกก็คือ introvert ค่ะ ส่วนประเภทที่2 extrovert นี่คือตรงกันข้ามกันเลยนะคะ extrovert นี่คือมนุษย์สายที่ไม่ชอบอยู่คนเดียวเลย อยู่คนเดียวแล้วจะเงียบเหงาวังเวงว้าเหวเขาจะชอบออกจากบ้านมากกว่าอยู่บ้านน่ะนะคะ ถ้าแนวนี้จะชอบพบปะผู้คนใหม่ๆอยู่เสมอ เป็นคนมีเพื่อนเยอะ ชอบใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเข้าสังคม หรือว่าอยู่กับเพื่อนฝูงกลุ่มใหญ่ เวลาที่ต้องอยู่คนเดียว ไม่ว่าจะต้องเฝ้าบ้านหรือว่าเฝ้าที่ทำงาน อยู่โยง อยู่เวร อะไรแบบนี้นะคะ จะรู้สึกเฉาเป็นพิเศษเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ย คนกลุ่ม extrovert เนี่ยเรามักจะเห็นเขาอยู่ท่ามกลางแสงสีงานปาร์ตี้กิจกรรมต่างๆ ไม่เคยว่างเว้น ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ อยู่ในสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัย พอเป็นคนวัยทำงานแล้วก็จะมีลักษณะอย่างเห็นได้ชัดนะคะ คือจะมีเพื่อนมากอยู่ที่ทำงาน คุยกับคนนู้นคนนี้รู้จักคนไปทั่วเลย ไม่ได้อยู่แผนกเดียวกัน ไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกัน แต่ก็สนิทกับเขาไปหมดนะคะ บางทีอาจจะอยู่ไม่ติดโต๊ะซะด้วยซ้ำนะคะ ไม่ได้อยู่โต๊ะตัวเองเลย แต่ว่าจะไปเจอตามโต๊ะนั้นโต๊ะนี้ ห้องนู้นห้องนี้ แผนกนั้นแผนกนี้ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ บางทีเราอาจจะไปหาเขาที่โต๊ะเขาหรือที่ห้องเขาอ่ะ ไม่เจอเจ้าตัวหรอกนะคะ ไปเจอที่อื่น กับอีกมุมนึงก็คือว่าไปหาเขาที่โต๊ะเขาหรือว่าที่ห้องเขาเนี่ยแต่จะมีเพื่อนๆที่มาจากโต๊ะอื่นห้องอื่นแผนกอื่นเนี่ยมานั่งเม้าท์มอย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ หมายถึงส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพนี้ในแต่ละคนค่ะ นอกจากนี้คนที่มีบุคลิกภาพแบบ extrovert เนี่ยจะเป็นคนที่เปิดเผยนะคะ เป็นคนที่ชอบเข้าหาคนอื่นก่อนเสมอ เวลามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร ก็มักจะพูดออกไปตรงๆเลยค่ะ บุคลิกภาพแบบ extrovert เนี่ยจะค่อนข้างเป็นคนที่ดูมีความสุขร่าเริง สนุกสนาน เข้ากับคนง่าย กลุ่มคนประเภทนี้มักจะไม่ค่อยนั่งจมอยู่กับปัญหาในชีวิตมากสักเท่าไหร่นะคะ แม้ว่าพวกเขาจะประสบกับความยากลำบาก แล้วก็มีปัญหาเหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละ แต่ก็รู้สึกยังวางตัววางใจ แล้วก็ยังดูร่าเริงสดใสอยู่ได้นะคะ เป็นเพราะเขา มีแนวคิดแบบเปิด ไม่มีแนวคิดแบบปิดนะคะ แต่ก็มีข้อเสียอยู่ตรงที่คนกลุ่มนี้มักจะเป็นคนที่เปิดเผยมากเกินไปในบางครั้ง จนอาจจะหลุดพูดอะไรออกไปได้ง่ายๆ อีกทั้งยังเป็นคนที่ชอบความเสี่ยง กล้าได้กล้าเสีย และมักจะเป็นคนที่พูดจาออกไปตรงๆ จนบางครั้งก็ตรงเกินไป จนทำให้มีเรื่องผิดใจกับคนรอบข้างได้ง่ายๆเหมือนกันค่ะ ซึ่งข้อนี้จะแตกต่างจากบุคคลประเภท introvert โดยสิ้นเชิง มาถึงประเภทที่3ค่ะ ประเภทที่3ที่บอกว่า ambivert เนี่ยเป็นบุคลิกภาพที่ก้ำกึ่งระหว่าง introvert กับ extrovert นะคะ เป็นบุคคลที่มีลูกผสมของทั้งสองบุคลิกอยู่ในตัวเองค่ะ บางครั้งคนประเภท ambivert ก็ชอบเข้าสังคม ในการทำงานหรือการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นนะคะ แต่พอถึงเวลาที่เขาจะพักผ่อน หรือในบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว เรียกว่าเป็นบุคลิกที่ปรับตัวเก่ง เข้ากันได้ดีกับทุกสถานการณ์ ดังนั้นคนประเภทนี้ก็จะเข้ากันได้ดีกับทั้งคนที่เป็น introvert เพราะว่าเข้าใจกัน รู้ว่าเวลาที่ต้องการเงียบ ต้องการพัก ต้องการอยู่ในโลกส่วนตัว ปิดประตู ไม่ออกไปสังสรรค์ ไม่รับเรื่องราวอะไรต่างๆที่วุ่นวายข้างนอกเนี่ย คนประเภท ambivert ก็จะรู้ใจคนประเภท introvert นะคะ แล้วก็รู้ใจคนประเภท extrovert ด้วย เพราะว่าเขาก็รู้ว่า อ๋อ คนนี้เขาชอบสนุกสนานแบบนั้นแบบนี้ และตัวเขาเองก็สามารถที่จะเอาตัวออกไปเป็นเพื่อน หรือว่าอยู่ในกิจกรรม หรือว่าอยู่ร่วมในสังคม กับคนประเภทที่สนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้ extrovert ได้เช่นเดียวกัน ที่เห็นได้ชัดของคนที่เป็นประเภทลูกครึ่งนี่นะคะ ก็คือ ambivert เนี่ย จะเป็นผู้ฟังและผู้สื่อสารที่ดีค่ะ แม้ว่าจะสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างไม่อึดอัด แต่คนในกลุ่มนี้บางครั้งก็รักที่จะให้เวลาตัวเอง และชอบที่จะอยู่คนเดียวด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามพฤติกรรมของคนประเภท ambivert จะเอนเอียงไปทางพฤติกรรมของคนเปิดเผยหรือเก็บตัวมากกว่ากันนั้นพิสูจน์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะสามารถลื่นไหลไปได้ตามสถานการณ์ หรือว่ามีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับช่วงเวลานั้นขณะนั้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาถึงตรงนี้คงเข้าใจแล้วนะคะว่าบุคลิกภาพทั้ง 3 แบบก็คือ introvert นั้นเป็นอย่างไร extrovert เป็นอย่างไร แล้วก็ ambivert เป็นอย่างไร ลองวิเคราะห์ตัวเองสิคะว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกภาพในประเภทไหนนะคะ ส่วนตัวหนิงเองเนี่ยพอดูทฤษฎีแล้วก็คำบรรยายต่างๆเกี่ยวกับบุคลิกภาพทั้ง 3 แบบแล้วชัดเลยค่ะว่าเป็นประเภทลูกครึ่งก็คือ ambivert ค่ะ สาเหตุที่เป็น ambivert เพราะว่าคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าโดยการเลี้ยงดูเติบโตขึ้นมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็เราเป็นลูกคนเดียว ไม่ได้มีเพื่อนเล่นตอนเด็กๆมากนักเนี่ยนะคะ น่าจะโตมาแบบแนวเป็น introvert มากกว่า แต่ทีนี้สิ่งที่มันหล่อหลอมเส้นทางระหว่างการเติบโตเราเนี่ยนะคะ เราไปทำกิจกรรมมากมาย ไปเรียนนาฏศิลป์ตั้งแต่เด็กๆนะคะ ออกงานขึ้นเวที แต่งตัวสวยๆ ไปทำกิจกรรมบันเทิงต่างๆเนี่ย ก็ทำให้ มันมีการหล่อหลอมที่ทำให้เราต้องอยู่ในสังคมได้ แล้วก็ไปในแนว extrovert ได้ ยิ่งพอมาทำงานเป็นสื่อมวลชนยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ สื่อมวลชนนี่ introvert น่าจะยาก เพราะว่าตลอดการทำงานเราจะต้องพบปะผู้คนนะคะ เอาตั้งแต่ทีมเล็กๆเนี่ย อันนี้คือหนิงยกตัวอย่างตัวเองก็คือเป็นทีมข่าวโทรทัศน์อย่างเงี้ยนะคะ ทำรายการโทรทัศน์ ถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือพิมพ์เขาก็อาจจะทีมเล็กลงหน่อยในการที่จะต้องประสานงานกันเป็นทีม หรือเป็นนักเขียน เป็นบล็อกเกอร์ เป็นยูทูบเบอร์อะไรต่างๆที่เขาสามารถทำงานได้โดยตัวคนเดียวหรือทีมสัก 2-3 คนนะคะ แต่โดยส่วนตัวที่ผ่านมาเนี่ย การทำงานสื่อมวลชน แล้วก็เป็นทีมข่าวโทรทัศน์หรือทีมผลิตรายการโทรทัศน์เนี่ยเรามีองคาพยพใหญ่มาก ดังนั้นเอาแค่ทีมข่าวเนี่ยก็ต้องไปกับช่างภาพ ผู้ช่วยช่างภาพที่เขาต้องคอยประสานงานขับรถนู่นนี่นั่น นี่ก็คือทีมหนึ่งอะ3คนละ ถ้าทีมใหญ่กว่านั้นเป็นผลิตรายการอีกก็เพิ่มเข้าไปอีก อาจจะมีช่างภาพมากกว่า1คน จะ 2 3 4 ก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็มีผู้ช่วยเพิ่มขึ้น มีคนที่ทำหน้าที่ต่างๆเพิ่มขึ้น มีโปรดิวเซอร์ มีตัดต่อ มี กราฟิก มีทุกๆหน้าที่เสริมเข้ามา ก็จะเป็นทีมใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ อยู่ในกองบรรณาธิการข่าว ก็ต้องมีตั้งแต่ระดับบรรณาธิการ ผู้ช่วยบรรณาธิการ และก็นักข่าวอื่นๆอีกที่เราจะต้องประสานสัมพันธ์กัน คนที่อย่างหนิงเนี่ยเป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าวด้วย แม้ว่าจะอยู่เบื้องหน้าเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวหน้าจอ แต่เบื้องหลังเราหลังโต๊ะข่าวที่เรานั่งอ่านเนี่ยค่ะ ก็จะต้องประกอบไปด้วย คนที่อยู่ในห้อง control room อีกมากมายที่เขาต้องประสานกับเราสั่งเรามาในหูฟังอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นนี่ต้องประสานงานกันหมดเลย เป็น 10 คนที่อยู่ในห้อง control room เวลาที่เราออกอากาศข่าว อ่านข่าว จัดรายการแต่ละครั้งนะคะ เวลาออกไปถ่ายทอดสดข้างนอก หรือโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ยิ่งทีมใหญ่เข้าไปอีกค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ทีมเฉพาะช่องของตัวเองที่สังกัดเท่านั้นด้วย ยังต้องไปเจอกับเพื่อนร่วมงานที่มาจากช่องอื่นๆ แล้วก็มารวมตัวกันในฐานะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจด้วย เห็นไหมคะว่าเราไม่สามารถที่จะเป็นมนุษย์สาย introvert ได้ 100% ถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานะหรือว่าอยู่ในวิชาชีพแบบนี้ ทำงานแบบนี้ในสังคมแบบนี้นะคะ เพราะว่าต้องทำงานเป็นทีมที่ใหญ่มากนะคะ นอกจากการทำงานเป็นทีมในกลุ่มของตัวเองในวิชาชีพแล้ว เรายังต้องไปเจอกับบุคคลภายนอก ถ้าเกิดว่าเราเป็นนักข่าว เราก็ต้องมีแหล่งข่าว มีการพูดคุยไปนัดสัมภาษณ์ ไปพบเจอถ่ายทำรายการหรืออะไรต่างๆนะคะ เราเป็นพิธีกรบางทีนอกจากการผลิตรายการโทรทัศน์ของเราแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปเป็นพิธีกรในงานอีเวนต์ต่างๆด้วย ก็จะต้องไปเจอกับกลุ่ม Organize ที่แวะเวียนเปลี่ยนกันมาบริษัทนู้นบริษัทนี้นะคะ เราก็ต้องสามารถที่จะประสานการทำงานกับเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ว่าจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ตาม เราจะต้องไปเจอกับบรรดานักวิชาการ ผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่ต้องมาร่วมงานในงานอีเวนต์นั้นๆอีกด้วยนะคะ ที่จะต้อง ประสานงานกัน หรือว่าต้องไปขอความรู้ ขอคำปรึกษา หรือว่าร่วมงานเพื่อให้งานนั้นๆบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ นี่ก็แค่ส่วนหนึ่งค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือการเป็นบุคคลสาธารณะ เวลาที่เป็นสื่อแล้วก็ต้องอยู่ในสถานะที่เป็นที่รู้จักเวลาออกงานก็จะต้องไปพบปะกับผู้คนมากมายนะคะ ในฐานะบุคคลสาธารณะก็เป็น introvert ไม่ได้ค่ะ ไปถึงจะไปนั่ง ซึมหรือเงียบๆไม่พูดไม่จา ใครทักก็ไม่อยากจะตอบ ไม่ยิ้มไม่แย้ม แล้วก็เวลาเขามาขอถ่ายรูปก็อารมณ์เสียเหวี่ยงวีน เพราะว่าฉันอยู่ในโลกส่วนตัวของฉัน ฉันขอนั่งตรงนี้เงียบๆได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ดังนั้นนี่ก็คือสิ่งที่คืออย่างหนิงเนี่ยค่อนข้างชัดว่าเป็น ambivert เพราะเหตุนี้ เพราะว่าพอเราโตมาเป็น introvert ก็ตามเนี่ยนะคะ แต่ว่างานเราเป็น extrovert ดังนั้นก็ต้องมีลูกผสมค่ะ สามารถออกงานได้ ทำงานร่วมกับคนหมู่มากได้ คนแปลกหน้าก็สามารถที่จะ สนิทสนมได้อย่างรวดเร็วนะคะ สามารถที่จะสร้างประเด็นเปิดประเด็นการสนทนากับคนที่แม้จะไม่เคยรู้จักมาก่อน เราก็สามารถทำได้นะคะ แต่เวลาที่มีความสุขที่สุด เวลาที่มีความสุขที่สุดของคนที่เป็น introvert ในเนื้อแท้ก็คือการอยู่เงียบๆคนเดียวค่ะ ตอนนี้ก็คือจะมีความสุขมากกับการที่อยู่ในโลกส่วนตัวเงียบๆอ่านหนังสือ มีห้องสมุดเล็กๆของตัวเองที่บ้านนะคะ เหมือนเป็นรังหนอนค่ะ ก็จะเป็นที่ที่อบอุ่นที่สุด สบายใจสบายตัว แล้วก็ได้ชาร์จแบต ชาร์จพลังงานให้กับตัวเองได้ดีที่สุด นั่นก็คือเหมาะกับคนที่เป็น introvert จริงๆ นอกจากนี้เนี่ย คนที่เป็น introvert นะคะ ก็จะไม่ค่อยกลัวในการที่จะไปไหนคนเดียว เราสามารถไปนั่งรับประทานอาหารในร้านแบบคนเดียวได้อะไม่ได้รู้สึกอะไร เวลาที่คนมองก็ทำไมอะจะมันแปลกตรงไหนที่มาคนเดียวนะคะ คนที่เป็น introvert เนี่ยก็สามารถนั่งทานอาหารคนเดียวได้ ไปเที่ยวคนเดียวได้ ทำกิจกรรมอะไรที่บางคนถ้าเกิดเป็น extrovert เนี่ยไม่ได้เลย ไปคนเดียวไม่กล้าไปเลย แต่ว่า introvert ไปได้ อย่างนี้เป็นต้น และ ambivert ก็คือผสมผสาน ไปคนเดียวก็ได้ ไปเป็นกลุ่มก็ได้ งานนี้กิจกรรมนี้อยากไปจริงๆเลย ชวนเพื่อนไปไม่มีใครไปก็ไปคนเดียว แบบที่มีความสุขได้นะคะ ออกงานสังคมได้ อยู่ในโลกส่วนตัวก็อยู่ได้ ต่อให้อยู่เงียบๆคนเดียวนานๆ ก็ไม่ได้รู้สึกเหงาหรือว่าว้าเหวหรือว่าเฉาอะไรเลย แต่พอ หมดเวลาที่จะอยู่คนเดียวแล้วนะ เอาล่ะ บ่ายวันนี้ พรุ่งนี้ หรือเมื่อไหร่ที่จะต้องออกไปงานสังคม ก็ไปเฉิดฉายอยู่ในงานสังคมได้อย่างสนุกสนานแล้วก็สบายตัว อย่างนี้เป็นต้นค่ะ การที่เราสามารถรู้จักตัวเอง และรู้จักคนใกล้ชิด แล้วก็เพื่อนร่วมงานเรา หรือว่าคนที่เราอยากจะสานสัมพันธ์ด้วยแบบนี้ว่าเป็นบุคลิกแบบไหนมันมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะสานสัมพันธ์แบบไหนไม่มากไปไม่น้อยไป ไม่ทำให้เขารู้สึกสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ไม่สูญเสียโลกส่วนตัวของเขา แล้วก็ไม่ได้เอาแต่ใจตัวเองแต่เพียงลำพังนะคะ แต่ว่าเรียนรู้ว่า เพื่อนที่เป็น introvert เนี่ยเราควรจะเข้าหาเขาแบบไหน extrovert เราควรจะเข้าหาเขาแบบไหน ambivert เนี่ยสบายๆก็ จะเข้าหาเขาไปสนิทสนมกับเขาแบบไหนนะคะ ใช้ได้กับเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราจะไปพบ ซึ่งเราก็ต้องทำการบ้านไปด้วยนะคะ ว่าเขามีอุปนิสัย มีบุคลิกลักษณะเป็นคนประเภทไหน เราก็จะสามารถวางตัวได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะมาปิดท้ายกันที่เรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนบุคลิก 3 ประเภทนะคะ เมื่อ introvert เนี่ยเรารู้แล้วว่าเขาเป็นคนที่เก็บตัวเข้าถึงได้ยาก แน่นอนว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ พวกเขาก็มักจะไว้ใจคนยากค่ะ แล้วก็ต้องการระยะห่างที่เหมาะสมในความสัมพันธ์ด้วยเช่นกัน ในช่วงระยะเริ่มต้นของความสัมพันธ์ ชาว introvert จะมีแนวโน้มที่จะบอกความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองได้ช้ากว่าคนประเภท extrovert นะคะในระยะเริ่มต้นในการทำความรู้จักกัน หรือว่าเริ่มต้นออกเดทอย่างเงี้ยสมมติว่าคุณแบบเริ่ม กุ๊กกิ๊กหรือว่าเริ่มจีบกันเนี่ยกลุ่มคน introvert จะไม่ค่อยเริ่มต้นพูดเปิดบทสนทนา หรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองมากนัก ดังนั้นควรจะให้เวลาเขานิดนึงนะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์จะดูยากในช่วงเริ่มต้น แต่ถ้าคุณได้รับความไว้ใจและสนิทสนมกับคนกลุ่มนี้แล้ว รับรองว่าเขาจะเป็นคนที่น่ารักกับคุณมากๆเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าเปิดใจรับกันยากหน่อย แต่ถ้าเปิดประตูรับให้เราเข้าไปอยู่ในหัวใจแล้ว ก็จะมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งแนบแน่น แล้วก็จะไม่ค่อยแปรเปลี่ยนว่าอย่างนั้นนะคะ ต่อไป extrovert คนกลุ่มนี้ก็จะแตกต่างกับ introvert โดยสิ้นเชิง เมื่อ extrovert เนี่ยเขาเป็นคนที่คุยเก่ง ชอบเปิดเผย แสดงความรู้สึกได้ง่าย แล้วก็รวดเร็ว มีความมั่นใจในตัวเองสูง กล้าได้กล้าเสีย ถ้าชอบใครแล้วเขาก็จะรุกเลยค่ะ อยากจีบใครเขาก็จะจีบเลยค่ะ ไม่รีรอที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ ชอบก็บอกว่าชอบ รักก็บอกว่ารักอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นคนขี้เบื่อง่าย ถ้าใครที่จะไปออกเดทกับชาว extrovert ก็ควรจะพาไปทำกิจกรรมใหม่ๆบ้างนะคะ เช่น ดูหนังปาร์ตี้ พาไปเล่นสวนสนุก พาไปเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ที่สำคัญคนกลุ่มนี้เขาชอบที่จะเป็นจุดเด่น ดังนั้นก็ต้องใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญเขาบ้างนะคะ หรืออาจจะเซอร์ไพรส์ในร้านอาหาร ส่งช่อดอกไม้มาให้ในที่ทำงาน ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนกลุ่มนี้ปลื้มประทับใจมากๆค่ะ ทีนี้กลุ่มที่กลางๆนะคะ คือ ambivert เนี่ยเป็นกลุ่มที่สามารถเข้ากันได้ดีกับคนทุกประเภทอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนแบบ introvert หรือว่า extrovert คนกลุ่มนี้จะสามารถใช้ชีวิตในงานปาร์ตี้ เล่าเรื่องที่น่าสนใจ มีส่วนร่วมกับกลุ่มคนได้อย่างไม่ติดขัดนะคะ สามารถเปิดประเด็นคุยกับคนอื่นๆ หรือว่าทำความรู้จักคนอื่นๆได้ ขณะเดียวกัน ถ้าเขาไปเจอคนคุยเก่ง เขาก็เป็นผู้ฟังที่ดี สามารถรับฟังอย่างตั้งใจ แล้วก็เป็นที่ไว้วางใจสำหรับคนรอบข้างได้ดี สำหรับคนกลุ่มนี้นะคะ แม้ว่าเขาจะชอบเข้าสังคม แต่ก็มีอีกมุมที่ชอบความเป็นส่วนตัว แล้วก็ชาร์จพลังในการอยู่คนเดียวด้วยเช่นกัน ดังนั้นเรื่องของความสัมพันธ์จะเป็นคนที่เข้าใจคนทั้งสองกลุ่ม เรียกว่าปรับตัวเข้าได้ดีกับคนรักทุกประเภทเลยค่ะ สุดท้ายฟังเพลิน Learn Around ก็อยากให้กำลังใจนะคะว่าเราสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้กับคนทุกกลุ่ม โดยที่เราเริ่มจากการรู้จักตัวเราเอง แล้วก็รู้จักกับคนที่เราอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ว่าเขามีบุคลิกลักษณะแบบไหน เพื่อให้การเข้าหาเขา เพื่อให้การสานสัมพันธ์เป็นไปอย่างเหมาะสม ให้เกิดความราบรื่น แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งนำไปสู่ความสุขความสำเร็จในที่สุดนะคะ อันนี้คือปรับใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนรัก หรือว่าเรื่องเพื่อนที่ทำงาน หรือผู้บังคับบัญชานะคะ ในสังคมที่เราอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนั่นเองค่ะ ฟังเพลิน Learn Around วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฟังเพลิน Learn Around Saisawan Podcast โดยสายสวรรค์ขยันยิ่ง